สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
เดี๋ยว อีพี นี้นะครับ
อือหือ
เราจะพาย้อนไปในวัยเด็ก
เราทำอะไรกันดีพี่หนิงวันนี้
เราจะพาไปพับเรือใบไปลอยคลอง
พับเรือใบไปลอยคลองเหรอ
อืม
หุยเรือใบนี่ตั้งแต่สมัยประมาณแบบอนุบาลประถมนี่เคยพับนะ
พี่ตั้มยังพับเป็นอยู่ไหม
ก็นั่นน่ะสิลืมไปหรือยังน้องๆพับเป็นไหมครับใครพับเป็นนะครับ
เออ ครับผม
ไปหากระดาษ เอ สี่ กันเลยคนละหนึ่งแผ่นครับมาพับพร้อมกันนะฮะ
เตรียมไว้เลยนะ
บ้านใครไม่มีคลองเอาไปลอยในอ่างน้ำที่ห้องน้ำเลย
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
อ่าตอนนี้เราก็มีกระดาษ เอ สี่ คนละหนึ่งแผ่นแล้วนะครับน้องๆก็คงจะเตรียมกันทันใช่ไหม
ใช่แล้ว
คงจะเตรียมกันแล้วนะครับกระดาษ เอ สี่ แบบนี้เปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะครับแบบนี้นะไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้สกอตเทปไม่ต้องใช้อะไรเลย
หูยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่หนิงพับเป็นไหมเนี่ย
เอาตรงๆเลยไหม
เออ
ลืมหมดแล้ว
ลืมไปแล้ว
ลืม
นี่บ่งบอกอายุว่าแก่แล้วนะถ้าลืมการพับเรือใบเนี่ย
<laughs> เฮ้ยลืมจริงๆ
อ่ะเราจะมาทำพร้อมๆกันนะครับกระดาษก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะทุกคนนะ
อ่ะ
จับพับครึ่งแบบนี้เลย
พับครึ่งนะ
พับครึ่งแล้วรีดให้ดีครับพับครึ่งแล้วรีดให้ดีพับครึ่ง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 เสร็จแล้วครับ
ทำตามพี่หนิงพี่ตั้มกันไปเลยนะ
ก็จะได้แบบนี้นะทุกคนนะ
อ่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ก่อนอีกครึ่งหนึ่งให้มันได้แบบให้มันได้รู้ว่าตรงกลางคือตรงไหนแล้วก็แล้วกางออกแล้วกางออกให้รู้ว่าตรงกลางอยู่ตรงไหนโอเคไหม
อีกครึ่งหนึ่ง อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม ปึ๊บอ่ะ
เสร็จแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
วางลงครับ
วางลง
พับมุมเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมครับ
อ่ะครับ
พับด้านที่เป็นรอยพับนะ
อ๋อเหมือนจรวดอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนจรวดเหมือนจรวดคล้ายๆจรวดอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ค่อยเท่ากันว่ะเอาเท่าแล้วเท่าแล้วเท่าแล้ว
ก็เมื่อกี้บอกว่าให้แบ่งครึ่งเลยนะทุกคนนะ
เท่าแล้ว
แบบนี้ครับก็จะได้แบบนี้นะเห็นไหมนี่เป็นแบบนี้ตืดตืดแบบนี้นะแบบนี้นะครับโอเคไหมทุกคนได้เหมือนกันไหมครับ
เหมือนครับ
โอเคนะขั้นตอนต่อไปครับพับด้านล่างขึ้นมาหนึ่งที
มา หุยตื่นเต้นว่าจะเป็นเรือใบป่ะวะ
พับข้างล่างขึ้นมาหนึ่งทีอย่างนี้ครับใครพับเป็นแล้วครับพับพับไปพร้อมๆกันเลยนะฮะและก็นะครับกลับฝั่ง
อ่ะ
พับขึ้นมาอีกหนึ่งทีครับ
เฮ้ยรูปร่างเริ่มมาแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
ปรึ้ง
มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับได้ไหม
เป็นหมวกเงี้ยเหรอ
เป็นหมวกแต่มันไม่ใช่หมวกครับมันเป็นแบบนี้แหลมๆนะครับแล้วมันจะเป็นเรือใบได้ไงเนี่ยตั้งก็ล้มใช่ไหม
เออ
ตั้งมันก็ล้มใช่ไหม
ทำไงอ่ะ
ไม่ยากครับน้องๆ
อ่ะฮะ
อ่าด้านนี้ออกแหวกออกแหกออกแหวกออกแหวกออก
แหวกออก
แหวกออกแหวกออกแล้วเอาด้านไส้ทับกันไว้ครับแหวกออกแล้วเอาไส้ทับกันไว้สองฝั่งครับและพับลงไปเลย
เอาไส้ทับกัน
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
นี่ไงแหวกแล้ว
เอออันนี้ทับกันงี้เออ
อ๋อก็เป็นแล้วนี่ว่า
อ่ะนะครับทุกคนก็จะได้แบบนี้ทุกคนก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ที่ข้างในจะเป็นไส้แบบนี้ครับที่จะเป็นไส้แบบนี้ไม่งงนะแล้วจับตรงนี้ให้มันบินขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้เข้าหาตัว
อืม
แหลมๆเข้าหาตัวแล้วจับบินหนึ่งสองสามค่อยๆครับ ค่อยๆครับ เห็นไหมทุกคน
เฮ้ยเป็น
เป็นยัง
เป็นแล้ว
เป็นเรือหรือยัง
เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นเฮียอะไรก่อน <laughs> นี
เป็นเนี่ย่
เรือใบวิเรือใบเอียงๆกระดาษมันจะแข็งนิดนึงนะครับ เอ สี่ นะนี่ทุกคนได้เรือใบแล้วได้เรือใบแล้วง่ายไหมง่ายไหม
ตรงกลางต้องโป่งๆใช่ไหม
ตรงกลางต้องโป่งๆใช่จัดให้ดีจัดให้ดี นี่ทุกคนง่ายมาก มันจะได้แบบนี้เลยครับ
เฮ้ยเป็นแล้ว
นี่ครับอ่ะมาโชว์เลยพี่หนิงมาโชว์ ได้ไหม
ได้สวยด้วยนี่
ได้ไหม เอออ่ะคราวนี้ ลำเดียวไม่พอ
อ่ะ
ลำเดียวไม่พอแล้ว
ไม่พอ
ลำต่อไปเรามาทำกันต่อครับ และตอนนี้นะครับเราก็มีเรือใบนะครับเป็นเรือกระดาษเรือรักกระดาษฮะ
ไม่ใช่ เรือล่มในหนองเงินทองอันนั้นจะไปไหนพอแล้ว มันเกิน
อ่ะ คนละสองลำหนึ่งสองสามปรึ้ง นี่ก็จะแหลมๆแบบนี้ก็จะเบี้ยวๆบ้างไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากระดาษมันหนานะอันนี้เป็น เอ สี่ แบบหลายแกรมเลยมันก็เลยหนานิดนึงนะครับแบบนี้เลย
เด็กๆคนไหนที่ดูอยู่
อ่ะฮะ
แล้วพับเป็นอยู่แล้ว
ครับผม
คอมเมนต์มาบอกกันใต้นี้นะมาเกทับกันได้เลยนะว่าดูพับเป็นผมพับเป็น
เออ หรือว่าหนึ่งนาทีพับได้กี่ลำลองมาลองมาอวดกัน
เออ
หรือว่าถ้าเกิดใครมีแถวบ้านใครมีดอกไม้ที่ร่วงอยู่ที่พื้นเอาดอกไม้มาเสียบตรงนี้ได้
อือฮึ ได้
สวยๆเอาไปลอยน้ำกันนะครับพร้อมยังครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอานะครับเรือสี่ลำนี้เป็นเรือใบนะครับไปลงคลองกันเห็นข้างหลังเป็นคลองไหมนี่คลองเออไปลงคลองกันนะครับแล้วก่อนที่จะลงคลองเราก็จะให้อาหารปลากันด้วย
สองเท่า อ่ะฮะ วิ
ดีไหม
เด็กๆชอบนี่
ชอบไหม
ชอบ
โอเคนะครับไปดูกันเลย อ่าตอนนี้นะครับเรือใบของเราก็จอดรอก่อนแป๊บหนึ่งนะ
อุปกรณ์พี่หนิงก็พร้อมแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
ให้อาหารปลาดิ
ให้อาหารปลากันเป็นการออกกำลังกายแขนด้วย
เออเราจะต้องเรียก เรียกเพื่อนๆเรามาด
เอู อปลาสวายเหรอ
ปลาสวายครับ
โอเคนี่ก็คือหน้าวัดกันเลยนะแบบนี้ดูก่อน บรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศบ้านริมคลองครับ โอเคนะ ใครเจอปลาอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ
เพราะว่าในคลองเนี้ยมีปลาหลายอย่างมากปลาเยอะแยะเลย
วิ มีปลาอะไรบ้าง
มีปลานีโม่ปลาฉลามอ่ะไม่มีเหรอ
เฮ้ยไม่มี <laughs> นั่นมันทะเลแล้ว
มีปลาสวาย
เออแล้วมีปลาดุก
ปลาช่อน
มีปลาดุกตกใจด้วย
ปลาดุกอะไรอ่ะ
ปลาดุกอุ้ย
อุ้ย ปลาดุกอุยใช่ไหมครับแล้วก็มีปลาหมอ
ตก เออ ปลาหมอ
เออมีหลายปลาจาระเม็ดก็มีนะที่เนี้ย
แล้วก็มีปลาอีผู้หญิงนิสัยไม่ดี
ปลาอะไรวะ
ปลาแรด
เฮ้ย
<laughs> พร้อมยัง
มา พร้อมแล้ว
อ่ะโอเคครับน้องๆ
ก่อนจะให้นะ
อ่ะฮะ
ต้องนั่งท่านี้เพราะว่าเราเป็นแบบสุภาพบุรุษ
นั่งท่านี้ครับ เออชายแท้
สงสารแต่แม่ปลาบู
ใกล้ๆอ่ะ เค
อาศัย
เดี๋ยวปลาไปไหนอุ้ยปลาอยู่นู่นปลากระโดดอยู่ข้างหลัง มาไหม มาไม่มา
นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้าปลาไม่มาแม่มาช่วยหน่อยเร็ว
แม่มานี่แล้ว
แม่มานี่เร็ว
มาเลยเว้ยแม่นู๋แดงมาแล้วเว้ย
แม่มาทางนี้
เร็วให้ไปก่อนเออ มีไหมปลาไม่มาเลยเหรอ ปลาไปไหนเนี่ยรอแป๊บนึงทุกคน ทำไม
สำเร็จ
อะไรวะ
ปลามาแล้ว
ปลามาแล้วทุกคนนี่มาแล้ว
มาแล้วนี่ อุ้ยแม่มานี่แม่มานี่เร็วแม่มาข้างๆหนิงนี่
แม่มาอยู่นู้นเลยแม่อยู่ข้างหนิงแล้ว แม่นู๋แดงมาด้วยครับวันนี้ฮะเอาอะไรมาให้มันกินอ่ะ
แม่มานั่ง เอาอะไรมา
ฮะ ถั่วทอด
นั่งด้วยกันเร็ว
ทำไมอ่ะอ๋อมันเบื่ออาหารปลาให้มันกินถั่วเหรอโอ้โห กินกินความหอมถั่วมาถึงนี่เลยทุกคน
ปลามาแล้ว
โอ้โหเอาไป
อืม พี่หนิงหมดไปขวดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพี่ตั้มให้กันบ้าง
อ่ะไม่เป็นไรให้ไปเลยให้ไปเลย
มา
อ่ะให้ไปโยนทางนู้นหน่อย
มามามา
เออว่ากล้องตั้งไปทางนู้น
มาเร็ว
ปลาไม่ใช่ไก่ แม่เป็นไร
เตะเดี๋ยวเราจะหล่นลงมาเองนะ นี่เร็วมานี่เร็ว
ปกติปลาเยอะช่วงนี้อาจจะมีน้ำเสียบ้างนะครับ โอเค
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่มาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้หมดขวดนี้นะเราจะนะครับมาลอยเรือใบกันนะฮะ
โอ้เห็นแล้วยิ้มแทนอุ้ยมาแล้วนี่
โอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วเร็ว โอ้โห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 
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว อ่ะโอเคแม่นู๋แดงบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็ให้อาหารปลากันเรียบร้อยแล้วทำบุญกันก่อนต่อไปนะครับจะเป็น
ใช่เลย
challenge ลอยเรือใบนะฮะนะครับผม
เอาเรือใบไปลอยคอ
เอ
พร้อมแล
ตอน้นี้เรือใบสองลำแรกนะครับพร้อมจะออกสู่คลองกันแล้วนะฮะ
ว นี่เป็นภารกิจวันนี้ของเรา
บอกก่อนถ้าลอยไปอยู่หน้าบ้านใครนะครับ
ทำไมครับ
ถ่ายรูปส่งมานะฮะเดี๋ยวพี่มีตุ๊กตาส่งไปให้ถ้าเรือใบนี้ส่ง้
อืม โอ
ลอยไปถึงหน้าบ้านใครได้นะฮะ
ใช่แล้ว
ถ้าบ้านใครไม่มีคลองนะครับลองก้มๆดูในชักโครกผมมันจะลอยไปโผล่ตรงนั้น
แฮ
<laughs> โอเคนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ลำแรกพร้อมออกครับ
อ่ะ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเว้ย เหมือนลอยกระทงไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
ตึงเอ้ยลอยได้ด้วย
อุ้ย
ไปไปที่เรือไปที่เรือออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้โหเรือใบออกดีมากครับ
โอ้ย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 
เรือใบออกดีมากครับ
โอ้ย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 ไปได้ดีครับองศาดีครับลำนี้ครับมา
อุ้ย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  เออไปลอย
ลำต่อไปครับ
ลำต่อไปครับไปอยู่หน้าบ้านใครนะอย่าลืมส่งมาให้ดูนะฮะลำต่อไปครับพร้อมหรือยังฮะ
อ่ะ พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองปุ้ยไปแล้วนะครับเรือใบหุยลมแรงมากครับตอนนี้ครับ
โอ้ยแข่งกันแล้วครับ แข่งกันแล้วครับลำที่หนึ่งกับลำที่สองนำกันไปแล้วครับนำกันไปแล้วครับนี่ครับโอ้ยลอยไปแล้วครับโอ้ยลำนี้เอาอาหารปลามาเต็มแล้วครับ
นำไปแล้วฮะนำกันไปแล้วครับ โอ้โหเมามันมาก อ่าโอ้โหื
อ ม
โอ้ยเรือใบของเราไปแรงมากเลยนะฮะต้องใส่ใช้เครื่องแรงนะฮะต่อไปนะครับเป็นคิวของพี่หนิงนะฮะของพี่ตั้มนะครับไปแล้วนะฮะสองลำนะฮะเออ
นี่ของพี่หนิงสวยนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ฮะ
ต้องทำศิลาจารึกไว้ก่อน
เดี๋ยวจัดลึกก่อน เออลอยไปถึงบ้านใครนะครับส่งมาให้ดูนะเดี๋ยวพี่มีตุ๊กตาส่งไปให้นะฮะ
ที่พี่ตั้มโยนท่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่พี่หนิงจะต้องท่ายากกว่าพี่ตั้มหน่อย
เออ ตีลังกาเหรอ
ไม่ตีอ่ะ
อ่าไปครับ
นะ
ไป
ไปเลย
ไปแล้วเว้ยเอ้ยไปแล้วเว้ยเอ้
คลองเลยไปกลางคลองเลย
ย เหมือนลอยกระทงกันก่อนล่วงหน้าเลยนะ
กลางคลองเลยไปเลย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไปเลยไปไกลๆเลยนำพี่ตั้มไปเลย
โอ้โห
เอา
โอ้ยออกไปไกลมากเลยนะฮะออกไปไกลมากเลยนะครับกลางคลองเลยนะฮะลำต่อไปคำที่สองครับซึ่ง
ต่อไป ไป
แม่แดงอยากเล่นบ้างไหม
แม่ลำนี้ให้แม่ลอยดีกว่า
หัวทิ่มไปไหม
ลำนี้ให้แม่
<laughs> กลัวหัวทิ่ม
ไม่แม่นั่งเฉยๆแล้วแม่หย่อนลงมาเลยแม่
ฮะ
แม่จะหล่นน้ำไหม
จะหล่นลงถอดรองเท้า
อ่ะให้แม่นั่งก่อนทุกคนครับ
อ่าฮะ
เรามาดูกันนะครับ ว่าลำนี้นะครับ แม่นู๋แดง
ไม่ต้องก้มไปหย่อนไปเลยเดี๋ยวหนูเอง
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มใช้ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพิ่งเพิ่งขึ้นมาก่อน
ว่าเรือลำนี้
ขึ้นมาก่อน
อ่าไป
จะคว่ำหรือหงายนะครับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งหนึ่งสามนะหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตั้งสติ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่หนิงเขี่ยให้
เอ้ ย
ภารกิจวันนี้ครับเรือใบครับ
สรุปหน้ามืดนะคนนึงกิ้งลงไปในคลอง
ตะกี้นี้พี่ตั้มห้ามปิดคลิปนะ
เออ
ถ่ายเลย
อ่ะแม่โดดคลองหน่อย
แม่เอาจมเลย
เออนี่ของแม่นู๋แดงนะครับ
อุ้ยของแม่พุ่งนะดูเลย
โอ้โห คอนเทนต์นะครับเรือใบของเราวันนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าสนุกอย่างเดียวนะครับ
ทำไมครับ
เราได้บุญจากการให้อาหารปลากันด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยไปไกลมากของแม่นู๋แดงไปไกลมาก
ดูดิโดนน้ำยังไม่พังเลยน้องๆดู
อุ้ย เอ้ย
น้ำมันเข้าไปในเรือเรือจม
ดู
อะไรนะ
เดี๋ยวเรือจมทำไมเออ
เรือจมเหรอ ลงไปนั่งไหม
น้ำไม่เอาน้ำมันไม่ได้เรือแล้ว
ลงไปเรือแล้ว
เฮ้ยมิดน้ำเข้าเรือ
ให้อะไรปลาเนี่ย
ถั่วทอด
ฮะ
ถั่วทอด
อุ้ยลงทุนอ่ะซื้อมาให้ปลาเลยเหรอ
ปลาชอบกิน
ใช่ไหมใจด
ไหนลองชิมหน่อยสีิ
อือหืออือหือ
แยกปลากิน
นู่นของแม่นู๋แดงไปไกลมากของแม่นู๋แดงไปไกลมากทุกคน
โอ้โหบางคนมันเข้าไปหากัน
เออฮะ
นี่ภารกิจต่อไป
ทำไมฮะ
แม่
ฮะ
เรามาแข่งกันร่อนดีกว่า
เออ
โอ้ยใหญ่เลย
ร่อนแม่ร่อนนี้ร่อนนี้
ร้อยโคโยตี้อ่ะตึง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 
ร่อนนี้นะ นี่
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ร่อนไปใครไปไกลกว่ากันชนะ
เออเอามา
แม่นะเอาของแม่ก่อนนะ
หนึ่ง
จับกล้องให้ดีนะ
สองสาม
โอ้โห
ไหนวะโอ
นู่น้ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่หนิงนะ
ไกลมากอ่ะ หนึ่ง
ตามต้องเตรียมกล้องไปไกลนะหนึ่งสองสาม อุ้ยน้ำแม่นู๋แดงไปแล้ว
นำไปแล้วนะครับนิดนึงนะฮะ
อ่ะชิ้นต่อไปครับร่อนไปเลยครับ
หนึ่งนับด้วยหนึ่ง
อุ้ยนี่หนานี่หนา
สอง
เอาสองห้า
หนึ่งสองไป
หนึ่งสองเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหใกล้ๆกันเลยนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยอะไรกระเด็นมานี่วะ
ถั่ว เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวจะปิดรายการแล้วบ๊ายบายนะแม่นู๋แดง
แม่ไปบายเร็ว
บ๊ายบาย
วันนี้ทำอะไรกินอ่ะวันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
โอ้ยทำแล้วหน้าจ้ะ
โอ้อ๋อที่ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาเพิ่มใช่ไหม
จ้า
กินกันนะจ๊ะบ๊ายบายนะ
จ้า บ๊ายบายจ้า
อ่าแล้วภารกิจวันนี้นะครับกับพาเรือใบไปลอยคลองนะครับก็สนุกสนานกันโหมากมายเลยนะฮะ
สนุกมากเหมือนได้ย้อนวัยไปตอนเด็กๆเลยนะพี่ตั้ม
เพราะว่าตอนเด็กๆเราเคยพับแต่เราไม่เคยไปลอยที่ไหน
ไม่เคยเลย
แต่เนี่ยเรามาเออมาหาเล่นอย่างนี้ก็สนุกดีนะแล้วคือเรือใบมันก็ลอยจมเข้าไปในน้ำมันก็สลายไป
ใช่ ตะกี้แม่ยังพูดเลยว่า
ทำไม
เฮ้ยแต่ถ้าบ้านใครไม่มีคลองอ่ะ
เออ
เขาก็ลอยในกระมังได้นะ
กระมังได้ไหม
ได้ก็สนุกดีนะไปอีกแบบ
ได้เออ นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ อี พี หน้านะครับเราจะหาทำอะไรให้สนุกๆแบบนี้อีกนะฮะและพบกัน อี พี ต่อไปครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย